เป็นพนักงานยังไงให้ได้เป็นผู้ถือหุ้น งงใช่ไหมล่ะครับว่าเป็นพนักงานอยู่ดีๆ จะมาเป็นผู้ถือหุ้นได้ยังไง มาเดี๋ยว efinanceThai จะเล่าให้ฟัง เมื่อวันที่ 10 สิงหาคมที่ผ่านมาทาง CPALL ได้ประกาศนโยบายให้พนักงานมีส่วนร่วม เป็นเจ้าของบริษัท ในโครงการระดมทุนสำหรับพนักงาน Employee Joint Investment Program หรือ EJIP อุ๊ย ขอโทษคนที่ชื่อจิ๊บด้วยนะครับ โดยโครงการดังกล่าวมีระยะเวลา 3 ปี ตั้งแต่วันที่ 1 ตุลา 2566 ถึง 30 กันยา 2569 โดยโครงการนี้เนี่ยจะหักเงินเดือนของเรา 5% และก็บริษัทเนี่ยสมทบเพิ่มให้อีก 80%จากเงินที่หักมา ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเรามีเงินเดือนอยู่ 10,000 บาท บริษัทหัก 5%ก็จะเท่ากับ 500 บาท และบริษัทก็จะสมทบให้อีก 80%ก็คือ 400 บาท รวมไปทั้งหมด 900 บาท ถ้าเกิดอิงจากราคาหุ้นของ CP ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 62 บาท เราก็จะได้ 14 หุ้นต่อเดือน และถ้าเราอยู่ตลอดครบโครงการก็จะได้ถึง 522 หุ้นโดยประมาณ แถมเรายังได้เงินปันผลอย่างสม่ำเสมอ และได้ค่าส่วนต่างของราคาหุ้น อีกทั้งเรายังได้มีส่วนร่วมในการเป็นเจ้าของบริษัทอีกด้วย แต่ทำยังไงล่ะ เราถึงจะได้เข้าร่วมโครงการ ก็คือเราต้องเป็นพนักงานในระดับของผู้ช่วยผู้จัดการแผนกหรือเทียบเท่า 2 ก็คือเราต้องมีอายุงาน 3 ปีขึ้นไป หรือถ้าเรายังไม่ถึง 3 ปีเนี่ย เมื่อเราครบ 3 ปีแล้วเนี่ย เราก็สามารถเข้าร่วมโครงการได้ด้วยเช่นเดียวกัน